สวัสดีค่ะ เช้า วันเสาร์ ที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2566 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง วันนี้ปิติยินดีมากเลย คุณลุงแดงบอกสิ เราไปใส่บาตร พระ
วันนี้ใส่บาตร
ที่ไหน
พระวัดป่ามาศที่ตลาดไผ่ล้อม
กี่รูป
หมด3 ลูก
3 รูปนะคะ นำโดยท่านมหาศรีรัตน์ สิ่ง
เจ้าวาดมาเองเจ้าวาดวัดป่าหมู่บ้าน
เจ้าวาดมา และสิ่งหนึ่งที่เราจะปิติทุกครั้ง ที่เราได้ยินท่านถามว่า สบายดีไหม นะ
ใช่
ทุกครั้งที่เรา เห็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นห่วงเป็นใยในตัวเราเนี่ย มันเกิดความปิติยินดีเลยนะ และวันนี้ก็ โชคดีที่เราได้ เจอท่านพระครูด้วยนะ ตั้งใจไว้ว่าจะใส่บาตรวัดป่าภูมาศน่ะ อาทิตย์ละครั้งนั่นก็คือวันเสาร์ แล้วก็เราก็จะได้ไปตลาดใช่ไหมคะ ไปถวายน้ำ เต้าหู้ปลานังโก
น้ำฟักทอง
ให้น้ำฟักทองให้ เปลี่ยนให้ท่านพระครูได้ฉันแบบไม่จำเจนะ ก็เนี่ยในทุกๆวัน ก็เช่นนี้ วันนี้เราขับรถ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแดดจะแยงตาเรานะคะ ก็เช้าวันเสาร์ก็เป็นวันสบายๆของ ป้าตากับคุณลุงแดง อย่าลืมนะ วันนี้ วัด บ้านค่ายมีงานนะ
มีงาน
อย่าลืม อย่าลืม วันนี้รู้สึกจะบวชพระด้วยมั้ง 27 รูปที่ วัด ช่องลม นำมานะ สาธุ แล้วตอนนี้ก็ผ่านศาลเจ้าแม่ เดี๋ยววันนี้คุณลุงแดงจะพาป้าตาไปนั่งรถเที่ยวที่ไหน
วันนี้ก็จะพาไปสายนี้ สายก็เรียกมาบตอง
โอ้ เอาละค่ะ เดี๋ยวดูถนนกันดีกว่า ก็เท่ากับว่าวันนี้เราได้ใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์3 รูปวัดป่าภูมาศหมด แล้วก็มาถวายภัตตาหารท่านพระครู หลวงตาฝนพระตีลงสีข้าว วันนี้เราได้ ทำบุญพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด
หกลูก
6 รูป เห็น วันนี้ท่านพระครูก็ออกมาเดินดูงาน ที่งานก่อสร้างอะเนอะ เจ้าอาวาสเนี่ยไม่ได้สบายเนอะ เหมือนอย่างที่เราเห็นท่านมหาศรีรัตน์อะ ท่านดำไปเลยนะพ่อเนอะ เพราะว่าท่านมหาศรีรัตน์ท่านก็จะ
โอ้เดิน
ไปดูงานตากแดดแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว และยิ่งตอนนี้ วัดกำลัง
สร้างโบสถ์
สร้างโบสถ์ ก็ต้องบอกกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะว่า ไปทำบุญวัดป่าภูมาศด้วย ก็ฝากวัดหนองคอกหมูด้วย เนี่ยวัดจะยืนอยู่ได้เป็นศาสนสถาน ฝากไว้ในแผ่นดิน ก็ต้องอาศัยญาติโยมเนี่ยแหละไปร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลกันนะคะ ส่วนป้าตา ไม่ได้ไปวัด ก็ โอนปัจจัยไปในวันสำคัญสำคัญ ต่างๆ ตามกำลัง ตามอัตภาพของเรา ในขณะนี้ ยังนึกถึงที่ท่านพูดว่า อิ่มไปเรียนเหรอบอกเจ้าค่ะไปจะได้ปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ไปก็เจอเพราะว่าท่านจะรู้ว่าหนู ผูกพันกับลูกมาก ยึดลูกไว้เป็นสมบัติของตัวเอง ก็เลยบอกว่าไปเจอแผ่นดินไหวด้วยเจ้าค่ะ ท่านยังบอกว่าแผ่นดินไหวพ่ออิ่มไปหรือเปล่ายังบอกเอ้ยน้องอิ่มเอ้ย นั่นน่ะลูกต้องลดน้ำหนักแล้วนะ เนี่ยถึงว่าความห่วงใยบางครั้งเนี่ย เราดูว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ แต่คนที่เขาได้ฟัง เขาจะรู้สึกปิตินะคุณแดง ที่ท่านถามว่าเป็นยังไงแล้วคุณบอกท่านว่าอะไรนะ ดูแล
ตอนนี้ดูแลเรื่องอาหารเนี่ยเพราะว่าค่าไต
ทำ
ต่ำ เพราะว่าตั้งแต่ติดโควิดมา โดนยาฆ่าเชื้อทำให้ไตผมค่าไตต่ำ
ใช่
นั่นแหละอ๋อ
มันก็เลยทำให้เรา คือ ไม่ได้ไป ปฏิบัติธรรมที่ไหนไม่ได้ไปที่วัดไหนนานๆเนี่ย วันนี้ก็เรียนท่านพระครูด้วยว่า วันที่12ตรงกับวันพระเรา ไม่ได้เข้ามาที่วัดเพราะว่าเราจะ ไปที่
อ๋อพยาบาล
โรงพยาบาลระยองไปเจาะเลือด คุณ ลุงแดงต้องไปเจาะเลือดที่นั่น วันนี้คุณลุงแดงก็พาป้าตามา ชม ชุมชนนะ แล้วก็ทำไมคุณลุงแดง เดี๋ยววันนี้เราไม่เลี้ยวซ้าย คุณลุงแดงบอกว่าจะพาป้าตาเลี้ยวขวา ก็เลยเดี๋ยวไปดูกันว่าเลี้ยวขวามีอะไร แล้วก็นี่คืออาหาร อะไร อาหารเช้าของเราสองคนก็ คุณลุงแดงก็กำลังทาน
ผลไม้
ผลไม้ ส่วนป้าตาก็มี อะไรนะ ปลาตั้งโกเหลือท่านพระครูมา3 ตัว เนี่ย ความสุขเล็กๆที่เราหาได้ ในปัจจุบันของเราสองคนนะ ไป อันนี้เรามาถึงแยกใช่ไหมคะ เราก็เลี้ยวขวา อันนี้ก็เป็นวัดปากป่า สมัยก่อนนึกถึงที่เรามาเห็นไหมคนเราอ่ะพอมันมีสัญญาแห่งการจดจำอ่ะเราก็จะหมายรู้เลยว่าเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เราก็มาใส่บาตรตามเส้นทางเนี่ยนะส่งลูกเสร็จเรียบร้อยน้องอิ่มออกหน่วย ก็ไล่ไปรอพระตั้งแต่วัด
ใช่
น้ำคอกใหม่วัดหนองตะพาน
ใช่
วัดปากป่า โอ้ มีความสุขมาก กับชีวิตที่เหลืออยู่อ่ะ เมื่อเราสะกดคำว่าพอ พอพอพานออ่าง พอเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่า เราไม่ต้องการอะไรอีกแล้วในชีวิตเนี้ย สร้าง ความสุข สร้างศีลสร้าง ทานสมาธิ สักวันหนึ่งเราจะมีปัญญา ตอนนี้เราก็มีแค่ศีลทานภาวนา อีกหน่อยเราก็จะเป็น ใช่ไหม ศีลสมาธิและปัญญา
เป็นอย่าง
เนี่ยมื้อเช้าของคุณลุงแดงกับป้าตาก็จบ และเนี่ยสำหรับตอนเช้านะ เดี๋ยววันนี้ป้าตาจะกลับไปทำ ผัดวุ้นเส้น ให้คุณลุงแดง ผัดวุ้นเส้น เดี๋ยวเติมน้ำให้ เห็นไหมเส้นนี้เส้นไหนคะเนี่ย
เรื่องดอกกระเฉด
เดี๋ยวเราไปแยกออกทางกระเฉด วันนี้ มีหมอกนะ
โอ้โห
วันนี้มีหมอกนะคะ มีหมอกลง สวย เมื่อกี้เราบอกว่าเส้นนี้เส้นอะไรนะคะ เส้นเนาะ เส้นอะไรคุณแดง
หนองสะพานใช่ไหม
มาค่ะ
ว่าข่า อันนี้ถึงวัดกระเฉดแล้ว
วัดกระเฉด เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยว
ดูขวานี่
วัดกระเฉด อ้าวพี่นุกูล ไม่ว่าพี่จะอยู่ ในชาติปัจจุบัน หรือพี่จะอยู่ที่ไหน ก็ขอให้พี่ได้รับ บุญกุศลจากตาและคุณแดงด้วยนะ ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
อยู่แล้ว
ล่วงลับไปแล้วก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่เราสองคนได้กระทำในทุกๆวันนะก็ถือเสียว่าเป็นกัลยาณมิตรนะ
พี่สกุลเขาชื่อสกุล
พี่สกุลพี่สกุล นั่นแหละ เนี่ยวัดกระเฉด หลวงปู่จิ๋วสาธุ เป็นวัดที่ พระตามาขอรางวัลที่หนึ่ง ขอรางวัลที่หนึ่งวันที่25นะคะ แล้วจำได้เลยปีพ.ศ. 2536ขอรางวัลที่หนึ่ง แล้ววันที่ มกรารู้สึกจะเป็นวันที่ 3 มกรามั้ง
ที่สาม
ป้าตาถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่ดันเป็น
37
รางวัลที่หนึ่ง
กาชาติ
กาชาด รถเส้นทางบุญของฉันนั่นแหละเป็นรถคันที่ป้าตาลืมบอกไปว่าจริงๆแล้วต้องขอรางวัลที่หนึ่ง ขอลอตเตอรี่ แต่จะไม่บอกขอรางวัลที่หนึ่งก็ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆนะสาธุเนี่ย
แต่เราก็มีเฉพาะบัตรรางวัลที่หนึ่งเราไม่มีลอตเตอรี่แล้วนะ ลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้อ
ใช่ แม่บอก เห็นไหมคะเส้นทางสวยสวยสวยงามมากเลยเนี่ย ทุกเส้นทางที่ป้าตากับคุณลุงแดงผ่านเนี่ยเป็นเส้นทางที่มีเรื่องราว เขาเรียกว่า มีเรื่องราว มีเรื่องราวเรื่องเล่า ขานเป็นตำนานของเราสองคนเลยนะ เนี่ยทั้งดีและ ร้ายนะ เส้นทางอีกเส้นหนึ่งที่ไปสายพัทยาอันนั้นเส้นทาง หฤโหด
อ่า
ก็เลยบอกโอ้เมื่อคืนเราได้ฟัง เมื่อคืนเราดูโหนกระแสนะ มันเป็นเขาเรียกว่ารีรัน นึกถึงครูคนนั้นเลยนะ
ใช่
ครูคนนั้นเหมือนเราตอนนั้นเลยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะความไว้เนื้อเชื่อใจคนเนี่ย ข้าราชการเนี่ยจำไว้อย่าง เราอ่ะ จะถูกหลอกง่ายเพราะการไว้เนื้อเชื่อใจ
ยิ่งพวกนักธุรกิจเนี่ยมัน
ใช่ไม่
ลวดลายนะ
อันนั้นไม่ใช่นักธุรกิจอันนั้นก็เป็นเพื่อนครูเหมือนกันเนี่ยแต่ก็บอกว่า
อืม
แต่เรามันไม่มีชั้นเชิงไง
ใช่
เราก็เลยบอกเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถือซะว่ามันเป็นวิบากกรรม ที่เราต้องชดใช้ ก็ชดใช้ให้ก็บอกไงยังบอกกับคุณลุงแดงเลยแปลกนะคนเราเนี่ยในชีวิตของป้าตาเนี่ยเอาเฉพาะป้าตาก่อนดีกว่า จากคนที่รู้จักมักคุ้นคิดว่าสนิทชิดเชื้อเป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตรที่ดี เป็นกัลยาณมิตรด้วยกันเนี่ยเหตุไฉนอยู่ไปอยู่มากลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรซะ เขาถามว่าป้าตาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรคือคนที่นำความเดือดร้อนหูเดือดร้อนใจมาให้เราเนี่ย คนที่ไม่รู้จักกาลเทศะว่าวันโกนวันพระ คนที่ต้องรู้เนี่ยว่าเราเป็นคนประเภทแบบฟังความอะไรไม่ได้เราจะเก็บมาคิดมาเป็นขยะไว้ในใจนะมานอนเนื่องอยู่ในใจ แล้วเขาทำเนี่ยเราก็เลยนึกว่าโอ้ไม่ได้ละ กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรไปแล้วใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวเรากับ ป้าตากับคุณลุงแดงก็จะปิดคลิปตอนสนดเส้นนี้เขาเรียกเส้นอะไรคะ เส้นคลองช้างตาย
อืมทางใต้
เห็นไหมคะก็พอหอมปากหอมคอกันนะคะในตอนเช้าๆอาหารเช้าทานแล้วเดี๋ยวป้าตาก็กลับไป ซักผ้า เตรียมทำอาหารให้คุณลุงแดงแล้วก็ซักผ้า แล้ววันนี้ทั้งวันเดี๋ยวตอนบ่ายคิดว่าจะ รีดผ้าถ้าไม่รีดผ้าก็พรุ่งนี้ค่อยรีด เนี่ยชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ย หมอเบิ้มมันก็ถามว่า ทำไมหยุดเสาร์อาทิตย์บอกเสาร์อาทิตย์ซักผ้า รีดผ้าทำบ้าน ก็เลยไม่สะดวกที่จะมา เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ชอบชีวิตของป้าตากับคุณลุงแดง ก็อย่าลืมกดติดตามเราสองคนด้วยนะคะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ นำไปเรียนรู้และพัฒนาได้ชื่อว่าเป็นคนเนี่ย ก็ต้องพัฒนาดีกว่าเดรัจฉาน นำสิ่งที่ดีไปปรับปรุงแก้ไข สิ่งที่ไม่ดีก็อย่าไปนำไปปฏิบัติ ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถึงทางแยกแล้ว บ๊ายบาย